ครับมื้อนี้มาเบิ่งครับผู้ใดมักงัวทรงนี้นะครับ มาเบิ่งครับ สมัยฟาร์มดิ งัวแม่พันธุ์หลายพันธุ์มีฮอด มีฮอดแฟนซีตัวนี้
แล้วนั่นแฟนซีตัว นานกแก้ว
เอ อ
เป็นนานกนาคือตกแก้วนกแก้วไหม
งัวแฟนซีก็มี ขาวน้อยตัวนี้ท้องจักเดือนก่อนนี่
อันเฟื่อง เมษา
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา เขาห้าเดือนแล้วเนาะ
เขาหาเดือน ตัวนี้หัวกษัตริย์มันก็ให้พ่อเดือน
ตัวนี้ก็ ผสมแล้ว
ต้นแล้ว ตัวเบิ่ง
ผ่านรอบแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ก็บ่ทันได้ คันว่าขึ้นมันบ่ขึ้นมันต้องขึ้นพร้อมกันกับตัวขาวมันคันบ่ขึ้นนะ
อืม
ก็คิดว่าสิติดแล้วล่ะ
นี่ผ่านรอบแล้วเนาะ
จ้ะ แต่ตัวนี้ก็เครื่องไล่เลี่ยกันขาวตัวเลี้ยงน้อยๆนะ
โอ้ขาวหน่อย
พอเดี๋ยวเบิดร่องเบิ่งเบิ่งงัวเพิ่นเบิ่ง
คู่คู่แม่ลูกตัวนั้นเป็นตัวตัวตัวเถิกบ่ให้ลูกมัน
ตัวทึก
ตัวเถิก แม่ผสมแล้วบ่
แม่สมแล้วได้ สี่เดือนห้าเดือนคือกัน
แม่ผสมแล้วได้ห้าเดือนโอ้
ซึ่งเพราะว่าซึ่งมือเดียวกันกับตัวนี้
อืม
เป็นมือเดียวกัน
พร้อมกันกับตัวนี้เนาะ
แม่น
ซื้อสองได้สามตัวนี้
สมไว้อยู่
ซื้อสองได้สามเด้อโคมนี่ ผู้ใดมักโทรมาถามเด้อ <laughs> สมัยฟาร์ม บ้านบาก
แม่ขาวๆนั่นตัวหัวกษัตริย์วันที่สิบเจ็ดวันนึงแต่ว่าบ่ท่านได้
แม่ขาวตัวนั้นบ่
แม่น
โอ้ตัวนี้
ก็บ่ทันได้ว่ามันติดบ่ติดเนาะ
ตัวนี้ก็ ใส่แล้วพอคุ้มฝูง
เราคุ้มสูงกว่านี้
บักฟุก <laughs> บักฟุกจัดการเรียบเลย
จัดการ <laughs> เดี๋ยวนี้มีตัวเดียว
<laughs> นี่แต่นี้มีตัวเดียวบักฟุกจัดการเรียบ
งามตัวเดียวนึง งอเถือกตัวนั้นก็นั่นอยู่แต่มันหันมันบ่งามงอเถือกอยู่ข้างเห็นงอดำ
อืม ของไผ่
ของได้ยังบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเรื่องมันแค่ ดาบแหลมๆงอเถือกโอ้
ผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อเด้อครับเด้อสมัยฟาร์มเบอร์ยังล่ะเบอร์พอไหม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
หกหนึ่งหนึ่งแปด
หกหนึ่งหนึ่งแปด โทรมาสอบถามราคาสมัยฟาร์มมันมีงัวหลายตัวเนาะ งัวแปะยี่สิบมันบ่อยู่นี่
ยี่สิบตัวพอดี
โอ้ยี่สิบพอดี หลายตัว
ก็มีอยู่แล้วกัน ที่มันติดติดแล้วที่เห็นก็อยู่เจ็ดมัน
มี มีทั้ง โคมมีทั้งแบบแม่ม่านเนาะ
แม่น
มีอยู่เจ็ดแม่ม่าน
ซุมนี้มีแต่แม่แม่สาวนี่ตัวนี้แม่สาว
อืมแม่สาวท้องแรก
ท้องแรก ตัวนี้ลูกลูกลูกสามในท้อง
อืม ตัวนี้ลูกที่สามในท้อง
แม่นตีลูก
เปิดราคาตัวอะไรตัวนี้
โอ้กับท่านในว่าเนาะ <laughs> มันเป็นงัวไทยชีวิตมาจาก
<laughs> ท้อง เออ
เขาเจ้าสิไปฆ่าก็เลย้
โอ งัวไทยชีวิต
แม่นเขาเจ้าไปฆ่าก็เลยซื้อ
อ่า ผู้ใดอยากปันไปเลี้ยงกัน มาเบิ่งเอาเนาะ
ซื้อมาแต่กี้ก็ว่ามันถือเนาะสิบ หมื่นเจ็ด
โอ้
ก็ลูกในท้องมานำพร้อม
ผู้ใดมักงัวใส่นี่มาเบิ่งเอาเด้ออยู่สมัยฟาร์ม
จ้ะ
มักแบบนี้ละ
มันมันมีคู่ใส่
มีผู้ใส่ได้หลายใส่อยู่นี่
เพราะว่ามันหัวก็เริ่มเลี้ยงมันนั่นบ่ทันได้ได้
อ่า หาก็เริ่มเลี้ยงมา
ปีกว่า
ปีปีกว่าๆแล้วเนาะ
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วเห็นเพิ่นเลี้ยงมาอยู่นี่ขี่รถไกลไปไกลมามีแต่งัวงามนะเว้ย
ส่วนหลายก็มีแต่งัวไทยชีวิตออกมาแล้วเขาเจ้ามาฆ่า
อื ม มีแต่งัวแบบไทยชีวิต
แม่น
เอามาเลี้ยงไว้กลายเป็นฝูงเลยบาดนี้
กลายเป็นฝูง
ฝูงบักใหญ่เลยจะได้เฮ็ดคอกใหญ่
เป็นซาก แม่น
คอกใส่ไม้พุ่นละนี่
งัวตัวหนึ่งไปซื้อ
พ่อก็เฮ็ดเอง
งัวตัวหนึ่งไปซื้อนอนอยู่น้ำตาไหลริดๆๆอยู่เนาะ
อืม
บ่มีเงินจักบาทไปเซ็นเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ให้เซ็นจบเสีย
โอ้ ไปไถ่ชีวิตงัว
พุ่นตัวขาวๆตัวพุ่นยาวงามเดี๋ยว
ตัวนั้นติ
เอองัวแม่สาวคือกัน
โอ้ยตัวนั้นงามตัวนั้นได้ลูกจักตัวแล้วมาอยู่นำ
งัวแม่สาวหัวกระเซิง
ปาด โอ้งามเลยตัวนั้นเนาะ
อืมงาม น้ำตาไหลจนเอิ้นจนใส่ซื่อน้ำตาเนาะ ไหลริดๆๆบัดจุงมาแม่น
อืมสาวน้ำตา
บัดจุงมาคอกมันเศร้าไหล เขาเจ้าสิ สิขายยามมื้อแลงเจ้าของมันไปเห็นยามมื้อเช้าก็เลยไปซื้อมาเลย
อื ม
เพราะมันซื้อดอกไปเซ็นเขาเจ้าสองเดือนจั่งจ่าย
<laughs> ของนี่บ่ของพ่อแหลมนี่บ่
แม่นของพ่อแหลม
พ่อแหลมบ้าน
แม่น
บ้านบงเนาะ
บ้านบง อืม ส่วนหลายก็มาแต่นำเพิ่นนั่นล่ะ แม่ดำนิลคือกัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิออกลูกแล้วนี่ ออกนำเฮาเดือนนี้ล่ะ
โอ้ตัวนั้นมืดแม่น่ะดำน่ะปานงัวไอ้ แองกัดเนาะ ให้ก็แองกัดไว้ตัวนี้
อืม มันอิหยัง มันจั่งซี้
เอาขอบคุณนะปูหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวสิลงคลิปให้ผู้ใดสนใจโทรมาถามตามเบอร์นี่ล่ะสิลงใต้คลิป
จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ